ตัวนี้เราก็จะ รดน้ำศพท่านไปก่อนก็ได้ไม่เป็นไรนะคะ ดิฉันจะ นำเรียนรายชื่อนะคะขอผ่อนเครื่องเสียงนิดนึงค่ะ ดิฉันจะนำเรียนรายชื่อนะคะ วันนี้นะคะเราได้รับเกียรติจากคุณลุงมนัสชัยนิคม ซึ่งเป็นญาติผู้ใหญ่ ทางตัวคุณประหยัดแล้วก็ตัวดิฉันเองนะคะซึ่งเดินทางมาจากจังหวัดเพชรบูรณ์ นะคะขับรถ100 กว่า มา5 โมงเช้ามาถึงที่นี่ก็ถือว่าเก่งด้วยวัย82 ปีณโอกาสนี้ขอเรียนเชิญท่านคุณลุงมนัสชัยนิคมญาติผู้ใหญ่ประธานในพิธีได้ให้เกียรติรดน้ำศพ คุณมนูญสายทิพย์ขอกราบเรียนเชิญค่ะ ลำดับต่อไปนะคะ ดิฉันใคร่ขอเรียนเชิญคุณแม่เสี่ยมหงคุณกิตินะคะ ซึ่งเป็นญาติผู้ใหญ่เช่นเดียวกันนะคะที่เคารพนับถือคุ้นเคยกันมานานได้ให้เกียรตินะคะรดน้ำศพค่ะขอเรียนเชิญค่ะ ค่ะ ช่วยๆกันเลยนะคะยาเนี่ยนะคะ รูปภาพค่ะฝ่ายบันทึกภาพลูกบันทึกภาพตลอดนะคะเมื่อกี้คุณแม่ลืมนะคะฝ่ายบันทึกภาพไปตั้งกล้องทางโน้นเลยนะคะบันทึก กำนัน ไปตั้งบันทึกตรงนั้นจุดเลยค่ะไปดู